HR-V คันนี้นะครับ เครื่อง1,500นั้นโหนั่งสบายเลยแหละ ดูกันที่ด้านท้ายนิดนึง ดีไซน์โฉบเฉี่ยวมาก ดูไฟเดี๋ยวโหไฟดุมากนะครับผม เลขไมล์14,000ถือว่าออปชั่นค่อนข้างจัดเต็มนะสำหรับตัว E สวัสดีครับผมวันนี้ก็บิ๊กเนี่ยก็จะพามาชมกับ HONDA HR-V ตัว E นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวอยู่ที่ช่อง Perfect Car รถมือ2กรุงเทพนะครับ คันนี้เลยบอกเลยว่าใหม่มากๆเลยนะครับผมก็จะเป็นตัว HR-V 1.5 ตัว E ปี 2021 นะครับผมเป็นไฮบริดหรือว่าเป็นตัว EHEV นั่นเองนะครับผมคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 947,000 บาท เลขไมล์น้อยมากนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 14,000 โลเท่านั้นเอง ถามว่ามันดียังไงหรือว่ามันได้ยังไงบ้างนะครับ บอกเลยนะครับของเราเนี่ยออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำออกคนเดียวก็จบได้นะครับ จบเพียงแค่ 999 บาทนะครับผมคันนี้ผ่อนประมาณ 14,000 กว่าๆไม่ข้าม 15,000 นะ คนเดียวไม่ต้องใช้เงินดาวน์ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญยังฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนกันอีกด้วยนะครับผมมาดูที่ตัวรถกันนะครับผมคันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว E นะครับสำหรับ HONDA HR-V คันนี้นะครับเครื่อง1,500นั้นนี่โอเคคันนี้เป็นสีขาวนะครับผมนี่กระจังหน้าก็จะเป็นสีขาวแบบนี้สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผมแล้วก็ชายบันไดด้านล่างก็จะเป็นสีดำนะครับผม ประมาณนี้ครับส่วนไฟก็จะเป็น LED เรียบร้อยตัว E ก็ยังไม่มีตัดหมอกมาให้นะ แล้วก็มาถึงด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างเนี่ย ล้อก็จะเป็นปี21ตามปีรถเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวระบบรีโมทเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะมีกุญแจ keyless เนี่ยเปิดปุ๊บเปิดได้เลยนะครับผมแล้วก็มีกล้องมองจากด้านซ้ายมี Honda Lane Watch ให้ด้วยนะครับผมประมาณนี้ ต่อกันที่ภายในบ้างครับผมภายในก็จะเป็นสีดำตัดกับสีขาวกับตัวรถได้ดีมากๆเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมภายในก็ได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับผมถึงจะเป็นตัว E นะใครที่สนใจเนี่ยรถราคาเกือบล้านเนี่ยจบแค่พันเดียวได้เลยนะครับไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยวดูด้านหลังกันที่บ้านดีกว่าว่ามันกว้างไหมนะ ผมตัวค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ ก็โหนั่งสบายเลยแหละ สบายเลยครับ แล้วก็ HR-V มีตัวนี้มีตัวแอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวเรื่องร้อนเลยนะ แล้วก็จริงๆ ผมว่ามันก็ไม่ค่อยร้อนมากอยู่แล้วนะสำหรับตัว Honda นะ ประมาณนี้ครับผม มาดูกันที่ด้านท้ายนิดนึงนะครับผมนี่เป็นไงดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากเลยนะครับผมมีทั้งกล้องหลังเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ดูไฟเดี๋ยวโหไฟดุมากนะครับผม ดูด้านท้ายกันนิดนึง ประตูเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ด้านหลังก็จะมีช่องให้เก็บสัมภาระอีกเพียบเลยนะครับผม กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ แน่นอนครับผมรถเดิมแน่นอนนะครับ ไม่รู้จะหาตำหนิตรงไหนอาจจะมีแบบว่ารถเพิ่งเข้ามานะยังอาจจะเก็บความสะอาดไม่เรียบร้อยแต่ว่ากล้าการันตีเลยว่ารถเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับผมนะไม่มีชนหนักไม่มีความไม่มีตัดต่อไม่มีกอไม้ใดทั้งสิ้นนะครับผมเวลาเข้ามาเนี่ยมาแงะมาดู รอยองรอยอาร์คดูอะไรยางขอบยางได้หมดเลยนะครับผม นี่ ก็ประมาณนี้นะครับผมด้านหลังไปดูแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่า บอกเลยว่าระบบเยอะมากนะครับผมอ่ะเริ่มจากที่ด้านข้างก่อนนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมด4บานแล้วครับผมก็จะเป็นออโต้ให้2ฝั่งนะครับฝั่งคนขับกับคนนั่งข้างแล้วก็จะมีกระจกเนี่ยเป็นแบบพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าให้ด้วยแล้วก็รวมถึง central lock ด้วยนะครับผมมาต่อกันที่ด้านในบ้างนะครับด้านในก็จะมีระบบเพียบเลยนะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับผมเปิดประตูท้ายได้นะครับมีเตือนก่อนชนด้วยมีการลื่นไถลด้วยนะครับผมแล้วก็จุดเล็กๆน้อยๆที่ผมชอบนะนี่อย่างเช่นแอร์ตัวเนี้ยแอร์มันสามารถปรับได้นะว่าให้จะให้เลือกเนี่ยออกเป็นช่องเล็กหรือว่าช่องใหญ่นะปกติเนี่ยมันจะมีแค่แบบว่าช่องเดียวใช่ไหมแล้วก็เลือกปิดไปเลยอย่างเงี้ยแต่เนี้ยมันเลือกได้ด้วยนะเนี่ยบางทีอาจจะแบบคนขับรู้สึกว่ามันเข้าตามากเกินไปลมมันเข้าตามากเกินไปหรือมันเย็นเกินไปหรือเงี้ย แล้วแต่ว่าบางทีปิดไปมันก็จะร้อนใช่ไหมนี่ปรับมาให้มันออกช่องเล็กๆพอ สะดวกสบายแน่นอนมากขึ้นนะครับแล้วก็นี่ปุ่มเป็นปุ่ม push start เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมฝั่งขวาก็จะมี cruise control ให้นะครับผมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะปรับเพิ่มเสียงลดเสียงปรับนู่นปรับนี่ได้นะครับมีโทรเข้าโทรออกบลูทูธเรียบร้อยนะแล้วก็ที่สำคัญมี paddle shift ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไฟมีไฟออโต้ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีปุ่มเอาไว้กด หน้าจอขึ้นอย่างนี้เป็นตัว Honda Live ขึ้นได้เลยนะ เลขไมล์ 14,000นะครับผมถือว่าใช้ไม่เยอะแหละหน้าจอกันบ้างหน้าจอเนี่ยก็จะมีทั้งบลูทูธนะครับผม USB iPod อะไรมีครบหมดเลยนะครับค่อนข้างครบถ้วนนะแล้วก็แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จุดชาร์จเนี่ยก็มีชาร์จให้ถึง2ฝั่งนะมาที่ระบบเกียร์กันบ้างระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ยระบบขับขี่เนี่ยมีเยอะนะครับผมมีทั้งโหมด normal นะครับโหมดปกติเลยแล้วก็มีโหมดสปอร์ตหรือว่าโหมด econ โหมดประหยัดนะครับผมเลือกได้เลยนะครับต้องการยังไงนะแล้วก็มี ตัวแบบโหมดลงเขาให้ด้วยนะแล้วก็ ที่สำคัญพวกเบรกมือเนี่ยเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับไม่ต้องมานั่งงัดนั่งอะไรแล้วแค่กดปุ่มแค่นั้นเองจบเลยแล้วก็มีตัวเบรกโฮให้ด้วยสมมุติว่าเวลาติดไฟแดงหรือว่ารถจอดติดๆเงี้ยเราใส่เกียร์ D อยู่แต่ว่าเราขี้เกียจเปลี่ยนเป็นเกียร์ N เงี้ยแล้วเราขี้เกียจเหยียบเบรกเรากดปุ่มเบรกโฮได้เลยนะครับผมพอเราต้องการที่จะเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ยเราก็เหยียบคันเร่งไปได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ถือว่าออปชั่นค่อนข้างจัดเต็มนะสำหรับตัว E นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างย้ำอีกสักรอบนะครับคันนี้นะ Honda HR-V 1.5 นะครับผมตัว E นะครับผมปี 2021 เนี่ยผ่อนไม่ข้าม 15,000 นะบิ๊กให้เลยไม่ข้าม 15,000 นะครับผม ได้แบบใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จบแค่พันเดียวจริงๆนะมาลองเช็คเครดิตมาลองดูรถมาลองอะไรกันได้นะครับผมนี่ก็ จะเป็นตัว เป็นแบบไฮบริดละกันเนาะก็จะมีตัวแบตมีแบตเตอรี่ให้มีเครื่องให้อะไรข้างหน้าด้านหน้านะครับผมก็ เดิมๆหมดนะเหลือแค่เนี่ยยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรแค่นี้เองนะครับผมพอดูแล้วเนี่ยไม่มีชนไม่มีร่องรอยไม่มีอะไรนะครับเดิมๆน็อตเดิมๆเป็นอาร์คเดิมจุดแต้มสีเดิมๆเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับผม อยากได้คันนี้นะครับผม แล้วไม่อยากไปออกป้ายแดงนะครับแน่นอนไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ999 บาทได้ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับผมใครอยากเข้ามาหน้าร้านนะครับลาซาน87สุขุมวิท105เปิดทุกวันนะครับหรือใครไม่สะดวกเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดของบิ๊กนะมีส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่และสุดท้ายนะถ้ายังไม่สะดวกขึ้นมารับรถเนี่ยมีส่งรถให้ด้วยอ้าว นะครับผมทั้งหมดเนี่ยจบแค่999 บาทเลยนะครับไม่มีค่าจัดไม่มีค่าโอนแล้วก็ที่สำคัญออกคนเดียวก็ได้นะครับไม่ต้องมีคนขับไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นเลยครับลองเข้ามาคุยกันก่อนนะครับติดอะไรตรงไหนลองสอบถามเข้ามานะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมช่องทางต่างๆนะครับ YouTube Facebook TikTok นะครับผมหรือหน้าร้านแน่นอนนะครับเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดเปิดหมดเลยครับยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับไม่ค่า 15,000 แน่นอนครับผมเจอกันคันหน้าครับผมสวัสดีครับ